ที่สภ.แม่สวยจังหวัดเชียงรายพลตำรวจโทประจวบวงศ์สุข ผู้ช่วยผบ.ตร.เปิดเผยว่าตามนโยบายของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีได้สั่งการให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการแก้ไขปัญหายาเสพติดตามแผนปฏิบัติการด้านการแก้ไขปัญหายาเสพติดชายแดนภาคเหนือแบบเบ็ดเสร็จให้เห็นผลอย่างเป็นรูปธรรมและสืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 14 กรกฎาคมมีเหตุชายคลุ้มคลั่งก่อเหตุใช้อาวุธปืนยิงกราดคนในหมู่บ้านจนทำให้มีผู้เสียชีวิตและมีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวนหลายรายในท้องที่สภ.แม่สวยจังหวัดเชียงรายโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เข้าระงับเหตุและจับกุมตัวผู้ต้องหาไว้ได้พลตำรวจโทประจวบกล่าวว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติภายใต้การนำของพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขผบ.ตร.และพลตำรวจเอกรอยอิงคไพโรจน์รองผบ.ตร.รับผิดชอบงานป้องกันปราบปรามอาชญากรรมมีความห่วงใยถึงความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนตลอดจนการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจในการระงับเหตุกราดยิงจึงมอบหมายให้ตนเองซึ่งรับผิดชอบในการกำกับดูแลงานป้องกันปราบปรามอาชญากรรมในพื้นที่ตำรวจภูธรภาค 5 เดินทางลงพื้นที่จังหวัดเชียงรายเพื่อร่วมกับผู้แทนภาค 5 ตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายบก.สส.ภาค 5 และหัวหน้าสถานีตำรวจภูธรในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายประชุมศึกษาเหตุการณ์การก่อเหตุการณ์กราดยิงเพื่อถอดบทเรียนนำไปเป็นกรณีศึกษาและกำชับการปฏิบัติงานในความดูแลปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน
นะครับส่วนใครที่